สวัสดีครับ ผม BaipoolWaveZing168 ครับผม ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว BaipoolWaveZing ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ หลายคนคงสงสัยรุ่นที่อยู่ข้างหน้านี้ชื่อรุ่นอะไรนะครับผมเพิ่งปลุกเสก เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ สร้างน้อยมากๆมากที่สุดเลยนะครับ รุ่นนี้มีนามว่ารวยทันใจ168นะครับ ลังธรรมดาจะสร้างอยู่80ลังนะครับ ลังนำเลิกจะสร้างอยู่19ลังนะครับ ผู้สร้างคือพี่แอมอุทัยธานีนะครับเป็นทีมงานใจเกินร้อยนะครับ เป็นทีมงานผู้สร้างเดียวกันกับมงคล168นะครับ เป็นทีมงานเดียวกันเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้น รูปตัวอย่างให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บกลับมาทีนี้ ผม จะให้พามาดูตอนวันที่เป็นพิธีปลุกเสกเลยนะครับ เป็นพิธีปลุกเสกของรุ่นรวยทันใจ168นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นบอกก่อนนะครับ รุ่นนี้จะปลุกเสกวันที่13พฤษภาคม2564นะครับ เป็นวาระเททองพระองค์ใหญ่รูปเหมือนสูง9เมตรของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับเป็นพิธีใหญ่และเป็นพิธีมงคลที่สุดนะครับ เป็นวาระเททองพิธีใหญ่นะครับก็คือเป็นสิริมงคลมากๆนะครับของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป วันที่ปลุกเสกนะครับ ก็มีประมาณ 4-5 รูปนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ปึ๊บ ปึ้มกลับมานะครับผม จะเรียกว่าไงดี ผมมองแล้วว่ารุ่นนี้สวย 100% นะครับรับประกันความงามได้เลยนะครับทุกเนื้อนะครับ ก็ อย่างในหนึ่งลังนะครับของธรรมดาจะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับเนื้อเงินยายแดงหน้ากากทองคำ อยู่1เหรียญนะครับต่อ1ลังนะ ก็จะมีทั้งหมด80เหรียญนะครับแล้วก็เนื้อเงินอีกใน1ลังจะมีเนื้อเงินประมาณ10เหรียญนะครับหน้ากากทองคำ1แล้วก็เป็นพวกลงยาเสือส้ม นะครับเสือเอ้ยไม่ใช่เสือเป็นสีส้มด้วยเป็นสีฟ้าน้ำเงินเขียว แบบประมาณนี้นะครับใน1ลังจะมี10เหรียญแต่ แต่เลยมีอยู่1เหรียญ1เนื้อนะครับที่สร้างมาแค่9เหรียญนะครับ9เหรียญใน80ลังนะครับก็คือเนื้ออะไรรู้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปดูปึ้ง ปึ้มกลับมาแล้ว เนื้อนี้มีชื่อว่าเนื้อทองแดงซาตินตอก9รอบหน้ากากทองคำนะครับ สร้างแค่9เหรียญใน80ลังนะครับจะสุ่ม นะครับ จะสุ่มเลยว่าลังนี้ มีเหรียญนี้อีกลังหนึ่งไม่มีนะครับจะมีแค่9เหรียญเท่านั้นใน80ลังหาน้อยมากๆตอนเนี้ยเท่าที่ผมเห็นนะครับราคาไป 20,000 30,000 แล้วนะ ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็มีคนปิดกันนะครับเพราะว่าหายากด้วยนะครับ ใครที่ ได้เนื้อนี้นะครับเนื้อทองแดงซาตินต่อ9รอบนะครับหน้ากากทองคำ ผู้สร้างรับซื้อคืนด้วยนะ หายากจริงนะครับ แล้วก็ส่วนนำเลิกนะครับลังนำเลิก นะครับ ก็จะมีคือการันตีไว้เลยลังนำเลิกสร้าง19ลังจะมีเนื้อทองคำทุกลัง การันตีทุกลังเนื้อทองคำยาแดงเลยนะครับ เนื้อทองคำยาแดงน้ำหนัก2บาทนะครับ คือเนื้อทองคำทั้งเหรียญเลย นะครับก็จะมีทั้งหมด19เหรียญหรือ กี่เหรียญสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นใบรายการให้ดู ปึ้มกลับมานะครับ เซฟใบรายการได้เซฟเลยนะครับ ก็มาชมเหรียญตัวอย่างนะครับ อันนี้คือให้ชมรูปก่อนนะครับให้ชมรูป นะครับ เงินนะครับพวกเสือส้มอะไรพวกนี้ราคาไป 3,000 กว่าแล้วนะ ราคาไป 3,000 กว่าแล้วลุ้นละ900นะครับ800 900นะครับคืออันเนี้ยที่ได้มานะครับอันนี้ลุ้นหมดเลยนะครับ ลุ้นเนื้อหมดเลย นะครับไปลุ้นเนื้อ2องค์นี้จะเป็นนำเลิกนะครับ ผมให้ทาย ลุ้นนำเลิกลุ้นละเท่าไหร่รู้ไหมครับ ผมไปลุ้นมา 2,500 เลยนะ <laughs> ผมไปลุ้นมา 2,500 เลยนะครับต่อ1ลุ้นนะ เนี่ยอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับยาฟ้านะครับสวยๆเลยแล้วดูด้านหลังเป็นไก่เหยียบเงินถุงเงินถุงทองนะครับ สวยๆเลยนะครับ ให้ดูซาตินอันนี้จะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับหน้าเหรียญหลังเหรียญนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาเจาะรายละเอียดลึกนะครับของรุ่นรวยทันใจ168นะครับ ทีมงานใจเกินร้อยนะครับผู้สร้างคือพี่แอมอุทัยธานีนะครับ ดูเนื้อซาติน อันนี้อัปปาก้ายาม่วง อัปปาก้าซาตินยาม่วงนะครับ ดูความคมของหน้า ดูหน้าหลวงพ่อครับเพื่อนๆพี่ๆไม่เก็บทนไหวเหรอครับ ดู นำเลิกด้วยนะครับ นำเลิกด้วยนะครับ สวยๆเลย หน้าคมๆทุกอย่างนะครับเหรียญทรงไข่นะครับ อันนี้เป็นลังธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินยาเสือส้มนะครับ สร้าง80เหรียญนะครับเหมือนที่ผมบอกเนื้อเงินจะสร้าง ทั้งหมดอย่างละ80เหรียญนะครับ ก็คือ ลังธรรมดาสร้าง80ลังเนื้อเงินจะอยู่เหรียญละลังก็คือ80เหรียญนะครับต่อ1สี นะครับ ดูความคมของเนื้อเงินนะครับ โอ้ยนะครับความคมของเนื้อเงินนะครับ รวยทันใจ168นะครับตอกพอพานตอกงองูชัดเจนนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือคือแบบโอ้โห งั้นเดี๋ยวลงกล้องสวยส่องใกล้ๆกันนะครับแต่เรื่องรายละเอียดเรื่องบล็อกเรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะ ขอเป็นคลิปหน้านะครับ โอ้ยพี่ๆดู ความคมความรายละเอียดนะครับอันหนึ่งเช็ด กล้องส่องกัน เลยอ่ะ โอ้โหนะครับ รุ่นรวยทันใจ168นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือคือแบบโอ้โหสวยจริงนะครับ รับประกันความสวยเลยนะครับ อนาคตไกลเหมือน168มงคล168แน่นอน 100% นะครับ เพราะว่าสร้างน้อยมาก ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ ดูความคมของไก่นะครับ ต่ององูชัดเจนนะครับเนื้อเงิน องค์นี้ก็เนื้อเงินเหมือนกันนะครับเนื้อเงินยาเสือส้มนะครับ มีพี่ใจดี ขอเช่าบูชาต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับขอสงวนราคานะครับเดี๋ยวเรื่องราคาผมจะบอกคลิปต่อไปนะครับว่า ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงมั่ง องค์นี้นะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้ายาม่วงนะครับอัปปาก้ายาม่วง ให้ชมรายละเอียด คือหน้าคมมากๆนะครับ องค์เนี้ยทีเด็ดเลยผมเก็บ ยาวๆเลยนะครับ ดูเลขนะครับ168นะครับตรงรุ่นเลยนะครับเหรียญนี้ เลขโค้ดนี้ตรงรุ่นเลยนะครับ องค์นี้ไม่มีราคานะเพราะผมเก็บนะครับผมจะเก็บอยู่2เหรียญนะครับ ก็คือเนื้อเงินกับเนื้ออัปปาก้า168นะครับ มาดูมาส่องเนื้อซาตินกันบ้างหน้าคม คือแบบหน้าคมมากๆนะครับ นะอยู่ในถุงซีลแล้วแบบภาพมันจะเบลอๆหน่อยนะครับ คือรายละเอียดแบบคมชัดมากๆนะครับ ตอกน้ำเลิกด้วยนะครับองค์นี้ รวยเงินรวยทองนะครับ องค์นี้ก็มีพี่ใจดีนะครับท่านเดิมเลย ปิดผมไปอีก1เหรียญนะครับ น้ำเลิกด้วยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปวันนี้นะครับของรุ่นรวยทันใจ168นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อไปได้เลยผมอาจจะลงอีกวัน2วันนะครับ อาจจะลงอีกวันถึง2วันนะครับ จะมาสอนดูเรื่องบล็อกนะครับว่าบล็อกนี้คือบล็อกอะไรบล็อกอะไรบ้างมีสีอะไรบ้างลงยามีเนื้ออะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะเอารูปเนื้อทองคำให้ดู ทองคำตอกน้ำเลิก นะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับรอติดตามชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับผมจะสอนเรื่องบล็อกเรื่องทุกอย่างเลยนะครับคลิปต่อไป โอเคครับมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไปที่ทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม บายบาย